เรามาอยู่ที่ ทุ่งนาอ่างเก็บน้ำห้วยตะไมครับศรีสะเกษแล้วก็ เรากำลังจะพาผู้ชมไปดูวิธีการ เกี่ยวข้าว ที่ลำบากนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับแก๊งเอ็นดูเด็ก ประธานแล้วก็รองประธาน นะครับเดี๋ยวทางคลื่น ดีเรดิโอเนี่ยก็จะ ตามไปดูวิธีการดันข้าวซึ่งข้าวเนี่ยอยู่ในนาแล้ว นี่เราก็ใช้กล้อง มือถือนะครับ เสี่ยงชีวิตเลย ใช้ Samsung S3 นะฮะราคา 20,000 กว่าบาทเลย มาถ่ายทำรายการกบบนกะลา นะฮะ นั่นนะทางนู้นหีหักละนะฮะ เซ็นเซอร์นิดหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการลากข้าวอ้าวกลัวกลัวกลัวตกใจตกใจกลัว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 มาก เราก็มาดูโจชิงฉือ โจชิงฉือก็ลากข้าว เสร็จแล้วก็ติดท้องเรือบอกแล้วต้องดันช่วยกัน
เดี๋ยว
โอเค
ดันเด้อ
อันนี้ช่างภาพนะช่างภาพนะฮะช่างภาพก็จะช่วยยืนถ่ายแล้วเดี๋ยวไปเก็บกล้องบนตลิ่งแล้วก็ช่วยเขาดันไปทางขวาหน่อยมันถึงมีน้ำต้องถอยกลับมามั้ง
ทุกคนครับ
โอเคให้เรามาดูความลำบากของชาวนา
โอ้ย
กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดเนี่ย สาหัสมากนี่เราดูดากคนดันนะฮะ
น้อง ดันทางนี้นี่
ดากคนดันเรือใหญ่มากฮะเราดูนะฮะ แล้วก็ต้องลำบากมากโอ้โหลำบากมากกว่าจะได้ข้าวนะฮะเกี่ยวแล้วก็ต้องมาขนข้าวอีก นะครับ
ไอ้เจอ
มันไม่ไปมันติดตรงกลาง
ลูกเล็กช่วยหน่อย
เรามาดู
มันหนักไงนุต้องไปนู่น
ลำบากมาก
เดี๋ยวจะดันหัวช่วย
ลำบากมาก
ไปนู่นผมไปดัน
บรรยากาศ
จับที่มีดดึงไว้เฉย ดึงไว้เดี๋ยวผมจะดันเอง
เราจะมาช่วยดัน
นั้นนั้นนั้น
จะดันมาไหนดันไปนู่นเลยทีเดียวจะดันไปไหน
ไม่ดันนี่ผมจะดันนี่มัน
ให้ไปน้ำใช่ไหม อ่ะช่วยกันครับท่านผู้ชม เอาเวียงเวียงให้มีร่องให้มีร่อง
ดันมันนู่น นี่แหละดันเอา
นั้นดันไปเลย
เอา
เดี๋ยวลองดูนี่มันแรงไหมฮะท่านผู้ชม
จะไปได้ไงนี่เราต้องดันออกมานี่
โอ้ต้องไปทางน้ำต้องไปทางน้ำ
ต้องไปทางน้ำ
ดูฮะลำบากมากฮะท่านผู้ชม กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดลำบากมากนี่แก๊งเอ็นดูเด็กนะฮะ ทางขึ้นดีเรดิโอ
อะไรอ่ะ
โอ้ลำบากมากไม่ได้ฮะลำบากลำบากมาก
ต้องถอยกลับมาแล้ว ก็ไปทางนี้
โอเคโอเคถอยถอย
เดี๋ยวผู้ชมจะหยุดบันทึกเทปแล้วต้องไปช่วยเขาดันก่อนนะฮะ
ถอย
มันขึ้นไปยืนบนเรือมันก็หนักเลย
เฮ้ยลงมาอีอ้วน ถอยถอย
ถอยกลับมาก่อน
เอ้ย
นั่นแหละ
อีกทีนึงอีกทีหนึ่งบอยดันไปหนึ่งสองสามเอ้ยอึ๊บ
ถอยอีก
โอเคท่านผู้ชมลำบากมาก
ไอ้หนักเข้าข้างบนพี่เล็กไง ดูดิ
ไปหาหัวไป
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนล่องเรือนะฮะ ไปทางด้านน้ำ โอเค แล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด ลำบากมาก
ขึ้นเนินเหมือนเก่านะบอย มันติดคะนาเนี่ย ท้องเรือ
เราจะไปได้ไงอ่ะ
ไปได้ไปได้มันดันพรวดได้เลย โอเคได้นั่นแหละแค่นั้นแหละ พอน้ำมันลึกโอเคเราก็ยืนบรรยายอยู่ข้างท้องนาสบาย ก็เขาอยากได้ภาพวิดีโอของเขาเอาล้มคุกคานเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอา ลำบากมากบรรยากาศเย็นๆครับพระอาทิตย์ก็จะตก
ฮะ
5 โมงเย็นนะฮะที่อ่างเก็บน้ำห้วยตะไมศรีสะเกษ ก็ลำบากดี เพื่อได้เม็ดข้าวแต่ละเม็ดนะฮะ ลำบากมาก ลื่นมาก
ดูดิมันติดไอ้เนี่ย
นั่นไป แล้วเราก็จะใช้ผ้าใบเนี่ยนะฮะ ไปขนข้าวลงจากเรือแล้วก็ลากไปอีกครั้งหนึ่ง ใช้การขนถ่าย2 ต่อ เพราะว่านาน้ำท่วมนี่ส่วนใหญ่จะไม่มีใครทำนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะจ้างเขาทำเหมาไปเลย
ไปไม่ได้แล้ว ต้องลากใส่ได้เหมือนเดิมเนี่ย ติดเลยเลยนู่น
เนี่ยติดคันนา
ให้มันไปล่องตรงที่มีดักปลาได้ไหม โอเค
เหมือนกัน
ดึง ดึงอึ๊บดึงมา ได้อยู่ได้อยู่ดึงมา บอยดึงหนึ่งสองสามดึง โอเคพลิก หนึ่งสองสามอึ๊บ โอ้ได้อยู่มันมีน้ำอยู่ไฟได้ไปได้อยู่ ลำบากมากท่านผู้ชมจะเห็นว่ากว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด สาหัสกัน นี่ก็มันนี่ก็มัน มัน อ่ะกงเกงในหลุดหมดแล้วฮะท่านผู้ชมเราก็ถ่ายด้านหลังนะฮะเสียวกันไป แก้เครียดครับ โอ้ย
ไอ้บอยดู
ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะได้ข้าว
เตี้ย
ลำบากมากครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวเราจะช่วยขนข้าวก่อนครับรายการกบบนกะลาก็แค่นี้นะฮะ หมู่มาอุไมไปครับรายการ ไม่มีหรอกนะฮะกบบนกะลา
เดี๋ยว พี่เล็ก มา